ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของอ่า BRC สองสิบ ด้วยกันนะครับ ก็มีคนก็ชอบกาวนะ Bitcoin ประมาณ หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน ยู เอส ดี ที นะครับ ต่อหนึ่ง Bitcoin นะ ก็เอาแหละนะ เป็นการกล่าวนะ ที่พูดถึงเรื่องของอนาคตเนาะ ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าจะไปหนึ่งล้านยังไงเนาะ เพราะว่าอ่าเราต้องดูปัจจัยตัวอื่นก่อนนะครับ เพราะ Bitcoin ตอนนี้หรือ BTC ตอนนี้คือไม่มีให้เก็บละนะครับ คือมันจะเป็น asset เป็นเรียบร้อยนะครับ ของนักลงทุนสถาบัน ฉะนั้นถ้าเกิดจะเก็บอ่ะ ผมก็ว่ายากนะครับ เราก็ต้องตามข่าวต่อไปว่าอ่าพวกวาฬเนี่ย หรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาจะระเบิดราคายังไงเนาะ อันเนี้ยเกินความรู้มากนะครับ แต่ผมว่าประมาณสักสองแสนน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ในระยะหาวิ่งข้างหน้านะครับ สองแสนสามแสนเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ รอบนี้น่าจะขึ้นขึ้นหลักแสนนะครับ พอเป็นไปได้นะเอ่อเราพูดถึงเรื่องของเจ้าหน้าที่ชื่ออ่าเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของเฟดนะครับ ชื่อเจมส์บอลลาร์ดนะครับ และโจชัวแชฟเฟนนะครับ เจ้าหน้าที่ของ Goldman Sachs และก็มีการสัมภาษณ์กับบุคลากรนะครับ ใน Wall Street Journal นะครับ บุคลาสเนี่ยนะครับ เขาก็สัมภาษณ์กับ Wall Street Journal นะครับว่าในส่วนนี้นะครับของ Goldman Sachs เนี่ยเขาเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะลดประมาณเดือนมีนาคมนะครับ ก่อนหน้าอัตราเงินเฟ้อจะแตะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งโอ้อันนี้ไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าจะเดือนมีนาคมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสาย BTC เนี่ยหรือสายพวกสินทรัพย์เนี่ยเขาน่าจะพยายามที่จะให้ตรงกับ halving นะครับ อันนี้หนึ่งประเด็นที่ที่น่าสนใจนะสาย Bitcoin หรือ Cryptonian เนี่ยก็พยายามที่จะให้ตรงกับ halving นะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่ตรงอ่ะนะนะครับอเมริกายังไงก็ต้องมีการกดอัตราดอกเบี้ยต่อไปคือไม่ให้เงินนะครับ ไหลออกไปให้กับให้กับกลุ่มอื่นๆแล้วกันนะครับ เพราะมันมีเรื่องของ geopolitics อยู่นะครับ เราก็เรื่องของจีนในส่วนของฮ่องกงนะครับ ที่ตอนนี้ก็กลายเป็นฮ่องกงหับแล้วฉะนั้นต้องแข่งขันกันสูงนะครับ ยังไงอเมริกาก็ต้องมีการ ลดอัตราดอกเบี้ยได้ช้าที่สุดนะครับ และก็ ก่อนที่เขาบอกว่าเดือนมีนาเนี่ยแหละนะครับ ก่อนอัตราเงินเฟ้อจะแตะ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แถลงการของเขานะครับในโบลาดเนี่ยเขาบอกอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยไม่รวมค่าอาหารและพลังงานอาจลดเหลือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ภายในไตรมาสที่สาม ผมว่าเป็นไปไม่ได้ช่วงนี้สงครามนะครับ เราก็ไปคาบเกี่ยวกับซาอุด้วย ผมว่ายากมากนะครับ นะครับ ว่าพลังงานเนี่ยน่าจะขึ้นนะครับ กับอาหาร คืออาหารเนี่ยยังไม่น่าเท่าไหร่ ไม่สู้ยูเครนไม่ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นเรื่องของพลังงาน นะครับ เรื่องของน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ กระทบกับซาอุแน่นะครับ เราก็จะมีปัญหา supply นะครับ แล้วก็กำลังการผลิตแน่นอน นะครับ ฉะนั้นนะครับ เขาบอกว่าในไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วเฟดก็ไม่ควรจะล่าช้าในการลดอัตราดอกเบี้ย นะครับ ฉะนั้นบูลาดก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการ ไม่ชะลอการปรับนโยบายนะครับ เราก็โต้แย้งเฟดด้วยว่าไม่ควรเลื่อนการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ ไปจนถึงครึ่งหลังของปี สองห้าหกเจ็ด และครึ่งปี หลังจะสายเกินไปนะครับ กลัวว่าจะทำ landing ไม่ได้นะครับ หรือเครื่องบินจอดไม่ทันนะครับ มันน่าจะเกิดปัญหาเรื่องของโดมิโนของธนาคาร อันนี้หนึ่งประเด็นนะครับ เราก็ พวกกลุ่มของธุรกิจบางอย่างที่ต้องพึ่งกับการปล่อยอัตราดอกเบี้ยสินทรัพย์อะไรพวกนี้น่าจะไม่ไหวกันแล้วนะครับ และถ้าเกิดจะไม่ไหวเนี่ยมันจะเกิดอะไรมากบ้างนะ ผมว่าส่วนหนึ่งที่ผมคิดนะคือ ฝั่งของฮ่องกงอาจจะเกิดความได้เปรียบ บางโมเมนตัมก็ได้ ถ้าเกิดปล่อยออกมาไม่เร็วนะครับ แต่ต้องปล่อยออกมาให้พอดีนะครับ คือต้องให้จีนเนี่ย ครอบครอง bitcoin ได้น้อยที่สุด นะครับ ถ้าเกิดเขาจะเข้ามาครอบครอง ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นสงคราม ระหว่างคริปโตด้วยนะครับ ระหว่างคริปโตด้วยด้วยกันนี่แหละ นะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ geopolitics ไอ้ geopolitics กันนะครับ ก็เน้นย้ำถึงการชะลอการปรับนโยบายณจุดนี้ โดยแย้งถึงเฟดไม่ควรเลื่อนการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ ไปจนถึงนะ ตามข้อมูลของบูลาดนะครับ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกควร ทำในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง นั่นก็คือก่อนเดือนกรกฎาคมนะครับ ประการที่สองอย่างโจชัว รัฟเฟนนะครับ หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์การซื้อขายระดับโลกของ Goldman Sachs แถลงกล่าวว่าเฟดเนี่ยจะต้องปรับอัตราดอกเบี้ย ทั้งหมด สี่ ครั้งในปีนี้เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ บางสายก็บอกว่า เจ็ด ครั้ง แต่ผมเชื่อนะครับว่าไม่ลด นะครับ แล้วเราต้องมาดูท่าทีของเฟด ในช่วง ช่วงมกรานี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีการทุบ Bitcoin นะครับ แล้วก็มีเรื่องของประชุมงบประมาณ แล้วก็เรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ก็จะเห็นภาพของเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยชัดเจนนะครับว่า ทางเฟดเนี่ยเขาจะต้องตัดสินใจยังไงเนาะเขาจะมีการพูดยังไง แล้วผมเชื่อว่าครั้งนี้ จะมีผลกระทบกับตลาดมากกว่า ใน ช่วงท้ายปีนะครับ พอช่วงท้ายปีเนี่ย มันก็แค่หมดปีใช่ไหม นะครับ ไม่ขึ้นก็คือกูไม่สนใจละ ดูอย่าง ตัวของโซโลนาหรือโซ บอกอ้วไม่สนใจละ กูอ้วจะขึ้นไอจะขึ้นนะครับ ยู ก็ไม่ต้องขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ละนะครับ เขาก็ต้องดูแหละว่า อ่าเฟดจะมีความชัดเจนหรือเปล่านะครับ ยังไง ถ้าเฟดบอกออกมานะ พูดบอก เออ ก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอกว่าจะมีการดูตัวเลขต่อไปเนี่ย ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่ง ทางจิตวิทยาของนักลงทุนกลุ่มอื่นๆที่ ที่ไม่ใช่ฝั่งที่ได้เปรียบจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย เขาก็มองนะครับว่าเขาจะไม่ทน ผมพูดเลยนะประมาณนี้ว่าเขาจะไม่ทนนะครับ คือคุณไม่ให้ความชัดเจนเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง แล้วคุณตึงอัตราดอกเบี้ยมานาน นะครับ ผมเชื่อว่าบางกลุ่มจะไม่ทน นะครับ และ หับของฮ่องกงเนี่ย อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ดังนั้น อยากให้เฟดนะครับ มีความชัดเจน ในรอบนี้ แต่ผมเชื่อว่า มันจะออกมาสองทางแหละนะครับ คือ ไม่ชัดเจนแต่ดูเหมือนชัดเจน นะครับ อาจจะมีการเลื่อนบอกโอ๊ย หลังมีนานู่นนะครับ อาจจะเป็น ช่วงกรกฎาอ่ะโอเคนะครับ อันนี้พอรับได้ นะ แต่ผมไม่เชื่อว่าเร็วๆนี้ไม่เชื่อว่ามีนานะครับ อาจจะเข้าช่วงกรกฎาอย่างเงี้ยค่อยมีการคลายดอกเบี้ย ก็อาจจะตรงกับ Ethereum Spot อี ที เอฟ ก็ได้ ซึ่ง Ethereum Spot อี ที เอฟ ก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ ดังนั้นการที่จะ approve ให้ Ethereum Spot อี ที เอฟ ผ่านเนี่ย ต้องดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ แล้วผมก็คิดว่า อันนี้ผมเจาะจากแกรี่นะคำพูดคือเขาจะไม่ยอมให้ Ethereum Spot อี ที เอฟ ผ่านง่ายๆนะครับ ซึ่งมันจะเป็นผลกับเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยแหละ อ่ะนะครับ เรามาดูข่าวที่สองด้วยกันเรื่องของแซมสันเมานะครับ ก็ยืนยันว่า อ่า BTC เนี่ยจะถึงหนึ่งล้านแน่นะครับ ตอนนี้มี FUD อันหนึ่งคือ ที่จะใช้เนี่ย ทุกทีนะ ช่วงไหนมีวิกฤตนะครับ หรือตลาดมันไม่มีความแน่นอน ก็จะใช้เรื่องของ Mount Gox นะครับ ซึ่ง Mount Gox ตอนนี้เขาก็มีการชำระ เงินให้กับลูกหนี้อยู่ นะครับ ให้กับเจ้าหนี้อยู่นั่นแหละนะครับ ที่ อ่าเว็บไซต์ไอ้กระดานของตัวเองโดนแฮ็กนะครับ เขาบอกว่าเนื่องจากเจ้าหนี้ยังคงได้รับค่าชดเชยเป็นเงินเยนนะครับญี่ปุ่นผ่านบัญชี PayPal นะครับของตนโดย กำหนดการขยายการชำระคืนไปยังปี สองห้าหกเจ็ด นะครับคือปีนี้แหละ กล่าวถึงการเก็งกำไรเกี่ยวกับการเปิดตัวของการถือหุ้นจำนวนมากของ Mtgox นะครับ การแลกเปลี่ยนกำหนดและจะแจกจ่ายประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน BTC แล้วก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บี ซี เอช นะครับและ หกหมื่นเก้าพัน ล้านเยนนะครับกับเจ้าหนี้ เนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นะครับแต่มันก็น่าจะทำให้ ให้เจ้าหนี้รายนี้นะครับเขา ทำการ ได้เหรียญที่เป็น BTC กลับมานะครับแล้วก็ น่าจะมีการทำราคาหรือทำกำไรระยะสั้นได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าหนี้ เพราะส่วนใหญ่ คนที่เป็นลูกหนี้ทั่วไปหรือเจ้าหนี้ทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ระดับวานอย่างเงี้ย ก็ การขอเงินคืนก็จะขอเป็น เป็นเงินมากกว่า นะครับแต่บางเจ้าก็ใหญ่ๆก็จะขอเป็น BTC นะครับก็ออกมาได้สองทางแต่มาเนี่ย เขาบอกว่าเจ้าหนี้ไม่น่าจะเทขาย BTC นะครับเมื่อได้คืน นะครับแต่ผมก็บอกว่า ก็เป็นไปได้ว่าจะเทบางส่วน นะครับแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ของ อี ที เอฟ เนี่ย ผมว่าไม่น่าเทนะครับเพราะเจ้าหนี้เนี่ย เป็นเจ้าของ BTC มานานนะครับตาม ตามไอการสมัครของกระดานแมทกอสนะนะคือ คือถือมานานแล้วนะครับคือไม่ คือถ้าเกิดจะมาขายตอนนี้มันก็มันก็กระไรอยู่เนาะเพราะลงทุนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สิบสาม สิบสี่ อะไรอย่างนี้ นะครับดังนั้นการปลดล็อกเหรียญนะครับก็ไม่น่าจะขายออกมานะครับ ดังนั้น อ่าอันเนี้ยนะครับเป็นบทความจากแซมสันมาวนะวันที่ยี่สิบสี่มกราคมปีสองพันยี่สิบสี่ของ Twitter หรือ X นั่นเอง อ่ะมาต่อนะครับอันเนี้ยเป็นรายงานของผู้พิพากษาของของอาร์มี่เบอร์แมนแจ็กสันนะครับ ก็ อันเนี้ยเรามาเข้าข่าวของ Binance ด้วยกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสำหรับกระดาน OKX นะครับ OKX ตอนนี้มีแข่งเทรด สายโซนะครับก็มีโซจิโต้แล้วก็บอง ใครเทรดนะครับฟิวเจอร์ หรือ เข้าไปร่วมอ่ะอย่างซื้อ spot เยอะที่สุดจะได้ประมาณ หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที นะครับรวมถึงท่านใดอยากจะฝาก ยู เอส ดี ที ตอนนี้ ทาง โอ เค ก็มี ดอกให้นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ย ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อรอบ ระยะเวลากำหนดคือ สามถึงเจ็ด วัน แล้วแต่รอบแล้วแต่รายการ นะครับ ในแต่ละวัน ก็ดอกจะไม่เท่ากัน นับตั้งแต่คุณเริ่มฝากนะครับ ในรายการนั้นๆ นะ ก็สามารถเข้าไปฝาก ยู เอส ดี ที ได้นะครับ อ่า อันเนี้ยนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตามรายงานผู้พิพากษาชื่อ แอมมี่ เบอร์แมน แจ็กสัน นะครับ ศาลแขวงของโคลัม อ่า สหรัฐประจำเขตโคลัมเบียนะครับ สั่งให้กลต.เนี่ยกำหนดโทเค็น ความปลอดภัยนะครับ หรือ Security นะ โดยอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับขอบเขตระหว่างโทเค็น Security และ สกุลเงินดิจิตอล นะครับ หรือ Community นะ ให้แยกออกจากกัน ในขณะที่กลต.แย้งว่าสินทรัพย์ดิจิตอลทั้งหมดอยู่ภายใต้ หมวดของ Security นะครับ ฉะนั้นผู้พิพากษาว่า อ่า คุณอาร์มี่เบอร์แมนเนี่ย แจ็คสันเนี่ย ก็ถามเสกออกไป แล้วคนพอเวลาคนออก นะครับ เหรียญออกมาเนี่ย เขาจะรู้ได้ไงว่าอันไหน Security อันไหน Community นะครับ เขาออกเหรียญออกมานะครับ เขาจะรู้ได้ไง นะครับ ในเมื่อ โปรเจกต์มันก็ต้องผลิตออกมาเรื่อยๆ เหรียญก็ต้องทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ในการระดมทุน ในการขายเหรียญซื้อขายเหรียญอะไร ฉะนั้น คนนี้นะครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียงคริปโต ระดับหนึ่งเลย ชื่อพอล เกียววอลนะ และ เมตาลอแมนนะครับ เขาบอกว่ากลต.ตั้งใจที่จะไม่ตอบคำถาม นะว่า ตกลงแล้วอะ อะไรคือ security นะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าคดีของ Coinbase แล้วก็ Binance เนี่ย เป็นการ ทดสอบการกระจายอำนาจ นะครับ หมายความว่าเป็นการทดสอบเรื่องของ Cryptocurrency นะครับ ที่มากับเทคโนโลยีของบล็อกเชนต่างๆนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของ อ่าความคาบเกี่ยว คาบลูกคาบดอกหลายๆอย่าง นะครับ ฉะนั้นกลต.ก็เลี่ยงคำถามนี้ อันนี้ก็มาจากคุณ พอเกียวนะครับ .eth ในมกใน ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราก็พอรู้อยู่แล้วว่า เรื่องของ ซี ซี เนี่ย ยาวแน่นอน นะครับ Coinbase ด้วย นะครับ เขาบอกอาจจะลากไปถึง สาม ปีอ่ะ คดีกว่าจะเสร็จนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะนาน นะครับ ก็ต้องรอทิศทางการเลือกตั้งแล้วกัน นะครับ ออกมาเป็นยังไง นะ ก็ถ้าเกิด ประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ได้ ก็ต้องว่ากันนะครับ ว่าทิศทางก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ นะครับ แล้วก็เรื่องของคุณแกรี่ด้วย นะครับ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ เราก็ต้องติดตามด้วยกันนะครับ จะยาวนานหรือไม่ หรือจะเสร็จ นะครับ ภายใน ไม่กี่ปี หรือไม่กี่เดือน นะครับ แต่ผมว่าน่าจะคาบเป็นคาบเป็นปี นะครับ แต่อาจจะไม่ถึงสามปี เนาะก็ผลกระทบนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้มันไม่ใช่ FUD หรอกนะครับ แต่ว่า ระยะยาวเนี่ยน่าจะเป็น FUD นะครับ ทำเพื่ออะไร นะครับ ตั้งใจที่จะดึงเหรียญฝั่งของ Ethereum ให้ลงนะครับ เราก็ Binance ให้ลง นะครับ เราก็ดึงเหรียญอื่นๆให้ลง เพื่อจะตั้งใจปั้นเหรียญของเขา ส่วนตัวผมผมคิดว่าอย่างนี้ นะครับ ก็ คดีความพวกนี้นะครับ น่าจะส่งผลต่อ BNB พวก Luna C แล้วก็เหรียญฝั่งของ Ethereum นะครับ คือพยายามที่จะ ดันเหรียญตัวอื่นให้ลง หมดเลย นะครับ เพื่อตอนเวลา ตลาดกระทิงจริงๆเนี่ย ก็จะไม่ยอมให้เหรียญเราเนี่ยขึ้นไป แซง ในกลุ่มของเหรียญของเขา ต่อมานะครับ ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งของคุณ Justin Sun ผู้ก่อตั้งของ TRON นะครับ ก็ซื้อ altcoin บนกระดาน Binance นะครับ ก็มี altcoin ที่ซื้อเนี่ยนะครับ ก็ Justin Sun ผู้ก่อตั้ง TRON เนาะ ก็ซื้อประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เอ็กซ์ วี เอส นะครับ ซื้อ เอ็กซ์ วี เอส ในราคาประมาณ แปดแสนห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ณ จุดนี้ Justin Sun ได้ถอนเงินประมาณ หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน เอ็กซ์ วี เอส มูลค่า เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์จาก Binance ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้ แกค่อนข้างถอนแล้วก็ขายทิ้งบ่อยนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลมาจาก ข่าวร่วมตัวกับบล็อกเชนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วงนี้ก็ ถือว่าเป็น เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ในหลายๆเรื่องนะ นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ bitcoin จะถึง ล้านดอลลาร์หรือไม่ก็ ว่ากันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมฝาก เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao นะครับ ก็จะมีการ อ่า Manny Pacquiao เนี่ยจะต่อยในเดือนเมษายนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกันได้ในกลุ่ม นะครับ ก็ เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao น่าจะแพงตอนนั้นนะครับ ก็หลักๆโดยทั่วไปน่าจะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี ช่องทางนะครับ นั่นก็คือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็ชื่อว่า อ่า BRC ยี่สิบ กับ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ฝากกระดาน OKX ไว้ด้วยแล้วกัน และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า BRC ยี่สิบ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้